จุกะแม่โอบังปะโอนจ้าเพื่อนๆอยู่กับช่องโมนาภาษาเขมรจ้าเพื่อนๆวันนี้โมนาก็จะพาเพื่อนๆมา สวนบอนสีของโมนาจะตามสัญญานะโมนาเคยบอกว่าจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีของโมนาเนาะบอนสีบอนเทพเนาะบอนเทพของโมนาบอนราคาแพงของโมนาจะอาจจะไม่แพงของเซียนบอนหลายๆคนเนาะของเพื่อนๆเนาะอาจจะไม่แพงแต่แพงสำหรับโมนาจ้ะเนาะเพราะว่า บอนราคาร้อยกว่า ถือว่าแพงเลยจ้ะโมนาก็สองสามร้อยไปอย่างงี้ก็ถือว่าแพงจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพามาดูจ้ะว่าโมนามีกี่ต้นเนาะตามสัญญาเลยจ้ะไปดูกันเลยจ้า จ้ะเพื่อนๆนี่เป็นบอนเทพของโมนาเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น ไก่สุดสงวนจ้ะเพื่อนๆรู้สึกว่าจะโดน โดนทำร้ายจาก <laughs> อะไรบางอย่างมันยังไม่เต็มจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเขายังไม่แก่เนาะโมนาได้มา สองใบต้นน้อยๆจ้ะนี่โมนาก็เลี้ยงมาโมนาก็จำไม่ได้ว่ากี่วันกี่เดือนแล้วเนาะก็ต้นนี้เขาก็ต้นใหญ่ มากขนาดนี้เลยจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนเนาะ บอนที่บอนราคาแพงโมนานี่แหละจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ นางไม้จ้าอันนี้นางไม้นี่คือโมนาไม่ได้ซื้อจ้ะ อันสุดสงวนนี่ซื้อมาจ้ะเพื่อนๆนี่ร้อยห้าสิบเนาะต้นน้อยๆสองใบจ้ะ เตะ นางไม้นี่โมนาไม่ได้ซื้อเนาะอันนี้เขาให้โมนามาจากคนที่เขาใจบุญสุนทานอะไรเขาก็ส่งให้โมนามาเนาะนี่ ออกใบใหม่มาแล้วเนาะสงสัยจะโดนไม้ตรงนี้จ้ะ นี่เป็นรอยนิดหนึ่งเนาะ สงสัยจะโดนไม้นี่แน่ๆเลย จ้ะอันนี้ก็นางไม้เนาะนี่อันนี้ก็บอนเทพโมนาเหมือนกันจ้ะนี่สวยไหมเพื่อนๆอันนี้ก็บอนเทพโมนาเหมือนกันเนาะ มีอยู่มีอยู่ ไม่ร้ายดอกจ้าบอนเทพโมนา <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูจ้าวันนี้เนาะ นี่จ้ะ นางไหมต้นใหญ่มากกระถาง กระถางใหญ่จ้ะนี่ ยังไม่มีหนอไม่มีอะไรเลยจ้ะกำลังกำลังงามกำลังบ้าใบกำลังบ้าต้นเลยจ้ะ นี่ความสูงของเขาเนาะ นี่กระถางใหญ่จ้ะ มีทั้งหมด สี่ ห้าใบหกใบเจ็ดใบเลยจ้ะมันโรยไปใบหนึ่งแล้วเนาะโมนาดึงออกจ้ะ นี่ เป็นนางไหมเนาะ นี่จ้ะ ต่อไปแดงวัวจ้ะนี่แดงวัวก็เป็นบอนไม่เทพหรอกจ้ะแต่ว่าเอามาไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าโมนามีอยู่ต้นเดียวเนาะ นี่จ้ะแดงวัววัวแดงหรือแดงวัวนี่แหละเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นโคสุภราชจ้ะนี่โคสุภราชโมนาก็มีอยู่ประมาณ เขามีหนอแหละจ้ะโมนาเรียกได้สองต้นจ้ะเป็น อันนี้ต้นโมนาจะให้เขาเป็นต้นแม่จ้ะต้นนี้เนาะ ต่อไปอันนี้ก็มีต้นเดียวจ้ะอันนี้เพชรพิรุณจ้ะออกลูกออกหลานมาเยอะแยะเลยจ้ะแต่โมนายังไม่ได้แยกจ้ะนี่ นี่ออกลูกออกหลานมาเดี๋ยววันหลังโมนาจะแยกออกจ้ะเผื่อใครอยากได้ เผื่อใครชอบอยากได้แบบนี้เนาะ เพชรพิรุณจ้ะเพื่อนๆนี่ เจมๆเลยนะมีเลขด้วยดูเอาจ้ะ <laughs> เนาะอันนี้ก็จะเป็นราง บอนเทพของโมนาจ้ะบอนเพลงเนาะ ไปไปดูต่อจ้ะ อันนี้นางเสือดาวโมนามีอยู่ต้นหนึ่งจ้ะนางเสือดาวนี่ นางเสือดาวนี่ ไม่ได้ซื้ออีกจ้ะอันนี้เขาก็ให้มาจ้ะนี่ นางเสือดาวจ้ะสวยไหมนี่จ้ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าโดนอะไรเนาะ คนละนิดคนละหน่อยมีแผลจ้ะเพื่อนๆนี่ก็มีต้นเดียวจ้ะ <laughs> เอาไว้เป็นต้นแม่สะสมไปเรื่อยๆเนาะ จ้ะอันนี้กวน กวนอูหรือเปล่านะถ้าโมนาจำไม่ผิดเนาะถ้ากวนอิมใบจะสีขาวเนาะถ้าผิดก็บอกโมนาด้วยจ้ะนี่ โมนาก็ใส่ ที่คำบอนบ้านๆโมนาเรียบร้อยแล้วเนาะที่คำบอน ไม้คำบอน ผลิตเองจ้ะเพื่อน นี่จ้ะกำลังออกลูกออกหลานเต็มเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวมันหลังมันน่าจะแยกเนาะนี่จ้ะ ออกลูกออกหลานแล้วสวยจ้ะใบใบ เป็นสีเป็นสีที่แดง เหลมยาวดีจ้ะสวยเนาะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐจ้าพี่ไก่ทองกำลังออกป้ายจ้ะ ไก่ทองประเสริฐมนามีอยู่สองต้นจ้ะเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งอยู่ทางนู่นจ้ะกำลัง กำลังแตก หน่อออกมาเนาะ นี่จ้ะมนามีอยู่สองต้นเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งนะไก่ทองประเสริฐนี่จ้ะ กำลังออก กำลังออกหน่อจ้ะนี่กำลังออกหน่อน้อยๆมาต้นนี้เขาโรยไปจ้ะใบเขาเหี่ยวไปก็เลยมนาเด็ดออกจ้ะ ก็เลยเหลือใบเดียวเนาะ จ้าต่อไป ต้นนี้เป็นเสาพิญญาจ้ะเสาพิญญามีลูกอยู่หลายต้นมนาแยกไปแล้วจ้ะมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นออกเป็นกอใหญ่เลยมนาก็เลยแยกออกเนาะ สวยจ้ะเสาพิญญาอืม อันนี้เป็นบอนลูกไม้จ้ะเพื่อนๆมาจากยายพินจ้ะบอกยายพินส่งมาให้เนาะ ก็ยายซื้อยายก็ยายทั้งขายทั้งแถมมาเนาะเนี่ยโมนาก็จำไม่ได้แต่ต้นนี้รู้สึกว่าจะแถมให้มาจ้ะ ได้มาสามใบน้อยๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้นน้อยๆน้อยมากเลยโมนาเอาไปอบกลัวเขาจะไม่รอดเนาะ แต่ก็รอดมาจ้ะ สวยเลยจ้ะงามด้วยนี่ บอนลูกไม้จะใบแดงเลยจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกวนอิมจ้ะเพื่อนๆนี่กวนอิมเนาะกำลังแตกโมนาแยกได้ต้นหนึ่งก็ขายไปเลยจ้ะ <laughs> กวนอิมเนาะ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านจ้ะ เพชรพันล้านอันนี้โมนาซื้อโอ้ต้นนี้ไม่ได้ซื้อจ้ะ อ่า เอฟ ซี ให้มาจ้ะนี่ คนใจบุญนั่นแหละเนาะเขาส่งให้มาต้นน้อยๆจะให้โมนามาสองใบเนาะ ต้นน้อยๆสองใบจ้ะนี่โมนาก็เลี้ยงมาจน ได้ใบสวยแล้วจ้ะเพราะว่าถ้าใบงามจริงๆก็จะสวยกว่านี้จ้ะเพื่อนเนาะ อันนั้นเป็นสาวน้อยปลาแป้งจ้ะมันเกแล้วเนาะมันก็เลยล่มแล้วนี่ระนาด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไก่ทองว่ากูเจ้ากรุงไก่เซอร์ จ้ะ โมนาก็ได้มาแถวบ้าน เขาให้มาจ้ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็นราชาวดีจ้ะราชาวดีโมนามีอยู่สามต้นเนาะแต่ต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนจ้ะ เป็นต้นแม่เนาะ อันนี้หนุมานอมพลับพลาจ้ะเพื่อนๆนี่ อมพลับพลาเนาะ นี่แหละจ้ะโมนาก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละพาเพื่อนๆมาดูเนาะนี่บอนเทพโมนาเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเทพโมนาชอบ มาใบแรกใบอย่างสวยเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะช้างเผือก ช้างเผือกใบบัวนี่ตอนนี้ออกลูกออกหลานแล้วโมนาก็แยกได้หลายแล้วจ้ะโมนาก็แยกหน่อ แยกหน่อเอาเนาะ นี่แหละจ้ะ บอนบอนเทพโมนาเนาะก็ถือว่าเป็นบอนเทพแต่มันเป็นบอนบ้านนั่นแหละแต่โมนาชอบเป็นพิเศษเลยจ้ะใบบัวนี่ นี่รู้สึกว่าจะเป็น อะไรนี่ นี่ส่วนอันนี้ฮกหลงยำเพื่อนฮกหลงนี่มันจะ แดงเป็นพิเศษจ้ะต้นนี้เนาะ อันนี้กับบอนเทพเหมือนกันโมนาก็เอามาไว้ บอนที่ห่วงห่วงรักๆนะจะเอามาจะมาไว้รางนี่เนาะเพื่อนๆแหละพาเพื่อนๆมาดูจ้ะ บอนแพงโมนาก็จะมีประมาณนี้จ้ะ ที่เห็นอยู่นี่โมนายังไม่ได้ขายจ้ะถ้าเพื่อนๆมาดูเนาะ รางนี่เนาะเพราะว่าโมนามีต้นเดียวต้นเดียวจ้ะโมนาจะเก็บไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีลูกโมนาก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูอัปเดตเนาะอย่างนางไม้นั่นก็มีอยู่ต้นเดียวจะยังไม่ออกหนอออกอะไรมาสักอย่างเลยเนาะ นั่นแหละแต่ต้นราชาวดีโอ้ย สุดสงวนนี่ก็มีอยู่สองต้นจ้ะเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ได้ เสือดาวนี่ก็มีต้นเดียวจ้ะ เนาะ มีอย่างละต้นละต้นจ้ะเพื่อนยังไม่ได้แยกเนาะยังไม่มีเยอะจ้ะถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ จะมีแต่บอนบานๆประมาณนี้จ้ะนี่ ช้างเผือกอีเหนาฮกหลง เดนมาร์กจ้ะฮกหลงก็มีเดนมาร์กแล้วก็ อ่าลูกไม้ป่าการดำเนาะก็จะพอมีอยู่จ้ะเนาะ นี่ที่โมนาแยกใหม่จ้ะ ฝั่งนู่นก็จะต้นใหญ่แล้วเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะต้นใหญ่แล้วก็แยก สะสม อ่าปุนๆคลาวกันไปจ้ะนี่ต้นใหญ่ต้นสามต้น ก็สามใบจ้ะเพื่อนๆนี่เสมอหัวเข่าเลยจ้ะ เสมอหัวเข่าโมนาเลยเนาะนี่ อีเหนาจ้ะเพื่อนๆอีเหนาเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะนี่ก็ อันนี้จะต้นใหญ่แล้วจ้ะ ต้นใหญ่แบบนี้จะส่งลำบากนิดนึงต้องใช้กล่องใหญ่จ้ะเพื่อนๆนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เยอะจ้ะเพื่อนๆนี่ อีเหนาก็มีเยอะอยู่หกลงก็หลายจ้ะเพื่อนๆถ้าอยากได้เนาะ นี่แหละจ้ะ อันนั้นต้น สารพัดนึกก็มีอยู่สองสามต้นจะกำลังแยกได้อยู่เนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่ต้นอันนี้เพื่อนๆต้องการก็มีอยู่ ได้อยู่จ้ะมีอยู่สาม สามต้นจ้ะเพื่อนๆเนาะเขาจองไว้ต้นหนึ่งแล้ว โอ้ต้นแม่อะไรสลบสลายเถบต้นแม่ <laughs> ต้นแม่ สลบสลาย จ้ะ นี่เนาะ เจอจะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ บอนเทพโมนาก็จะไม่มีไม่เยอะส่วนมากก็จะมีบอนบ้านจ้ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้จ้าโมนาจะขายไม่แพงเนาะต้นละ ต้นละห้าสิบจ้ะนี่ ต้นพวกนี้ต้นละห้าสิบบาท รางนี้เนาะ ถ้าต้นน้อยก็นั่นก็ต้นละสามสิบบาทจ้ะเพื่อนๆติดต่อมาได้เนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาดูคลิปให้จ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โมนาด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้โมนาทำคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า